ครับสวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้คือเก่าครับเหมือนเดิมเช่นเคยอยู่ที่ป่า อยู่กับป่าคือเก่าครับแต่มื้อนี้มาอยู่เอ่อกับป่า ต้นไม้ไม้ป่าเศรษฐกิจแล้วก็ เป็นการ ปลูกป่าเสริมครับคือปลูกไผ่ครับไผ่ในที่นี้ก็คือไผ่ที่กินนอ ไผ่ใส่ล่ำไผ่ทุกชนิดแล้วครับเกือบทุก สายพันธุ์นะครับมาร่วมกันอยู่นี่ แต่ก็เป็นสวนป่าของเพื่อนมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันนะครับที่ได้เฮ็ดไว้นะครับป่านี้สร้างมาอยู่ได้ประมาณแปดปีแล้วครับปลูกป่าใหม่ต้นใหม่มาประมาณแปดปี มื้อนี้เราก็ได้ปีนี้เราได้ สร้างเป็นป่าแล้วก็เป็นอาหารนํครับ อาหารก็คือนี่คือเป็นเป็นไผ่เนาะแล้วก็มีการปลูก กระเจียวปลูกไว้หลายอย่างนะครับอยู่นี่แต่มื้อนี้มาเมืองเรื่องป่าก่อนนะครับ ก็มาพอกับมันมีสายสายเขียวตั้งครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ้าวไปเจอนอครับเห็นปลูกป่าหลายปีแล้ว อ่า ป่านี่มันจักปีแล้วครับตอนนี้
ป่าแปดปีครับ
แปดปี
แปดปีปลูกไว้แต่สมัยบ่ทันออกจากโรงงานเนาะมามาปลูกไว้
ครับ
กะ กะขอแม่ปลูกนะครับกะใช้ทุน ใช้ทุนกับ เอื้อยให้มาแหน่ทุนผมแหน่
ครับ ครับ
แม่ซอยปลูกผมเป็นคนดูแล
ครับ
ประมาณนี้ครับมันถึงประสบความสำเร็จได้
ครับ
คือมีอยู่สามคนมีแม่มีเอื้อยแล้วก็มีตัวผมผมในส่วนใหญ่จะดูแลประมาณนี้
ครับ ครับตอนนี้ป่านี่ปลูกไว้แล้วประมาณแปดปีที่แล้วเนาะ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยแน่ ตอนนี้เห็นจะได้เห็นว่าปลูกไผ่นี่คือคิดจังไดครับปลูกไผ่นี่ เห็น
ปลูกไผ่นี่ มันเกิดจาก อ่าเขาเรียกว่า
ว่าไอ้ที่
ปลูกป่าห้าระดับเนาะเขาเรียกว่าปลูกป่าห้าระดับ
อ๋อ ครับครับ
หรือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างประมาณเนี้ยครับ
ครับคือใส่
แม่นแต่ก่อนแต่ก่อนเราปลูกคือเราบ่ได้คิดเรื่องนี้เราเราคิดแต่จะปลูกป่าอย่างเดียวแต่ที่นี่ว่า
ใส่
ไม้ไผ่มันมีคุณประโยชน์หลายครับ
ครับแต่นี่ไผ่ต้นนี้ที่ปลูกนี่เป็นลำนี่คือไผ่หยังน้อนี่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนี่
อันไหนครับ
นี่ไผ่นี่ไผ่ที่ปลูกใส่ฝุ่นใส่ขี้งัวไว้นี่ที่ลำเดียวนี่
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าไผ่เลี้ยงหวานสามฤดู นี่ครับ
ใส่ใส่ประโยชน์แนวใดนี่
ส่วนใหญ่เขาเอามากินนอครับไผ่นี่มันจะ มันจะมีข้อดีครับไผ่นี่คือ
ครับ
นอมันบ่ใหญ่ปานใด
เอาใหญ่ยอในบ่
บ่เขาเรียกว่าบ่เกินนี่แหละครับ
บ่ซ้ำแขนเนาะ
เออ
กะว่าสี่ห้านอโลประมาณนั้นบ่อ๋อ
แม่นมันบ่คือไผ่กิมซุ่ง
ครับครับ
ไผ่กิมซุ่งมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ
ตอนนี้เห็นมาปลูกใส่ป่าไม้นี่ใส่ใส่ต้นไม้นี่มันสิมีสิทธิ์ใหญ่นี่บ่หรือจั่งใด มันมันมัน
ไผ่ไผ่นี่มันชอบล้มครับพี่น้อง
สอบโฮมสอบอันนั้นบ่
บ่ล้มล้ม
หมายถึงว่า
มันล้มเวลาเจอ
อ๋อมันล่มมันมันมันนอน
เออเจอพายุเจอหยังนี่มันจะล้มง่ายเด้ครับ
อ่ามันนอน อ๋อครับ
ผมก็เลยว่าถ้ามีกงไม้ซอยพยุงนี่มันสิดี ก็เลยเอามาปลูก เอามาปลูกในกงไม้แล้วก็
ปลูกในป่านี่บ่
เออให้ป่าเป็นพยุงไว้จั่งซี้นะ
โอ้โอ้นี่มันออกนอตัวนี้ได้ได้จักเดือนครับนี่
อุ้ยอันนี้
ปลูกได้จักเดือนแล้วถึงปีแล้วบ่
ถึงแล้วครับแต่ว่าปีที่แล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันเลยบ่ค่อยงาม
อ๋อบ่ทันได้ดูแลเอา
แม่นปีนี้ก็เลยคิดว่า ปีหน้านี่จะต้องเริ่มขายไผ่นะผมก็เลยมาใส่ปุ๋ยมัน
อันนี้คือหมายถึงว่าปีหน้านี่ต้องมีรายได้จากไผ่
แม่น
อ๋อตอนนี้ปลูกป่าซื่อๆนี่บ่มีรายได้ก็ต้องหารายได้จากการปลูกหน่อไม้เอาปลูกหน่อไผ่ปลูกไผ่ปลูกหวายปลูกหยังว่าซั่นติ
แม่นครับแม่น
เพราะว่าเรา ปฏิเสธเงินบ่ได้แม่นบ่
แม่นถูกต้อง
ต้องใช้เงิน
เราจะต้องหารายได้เสริมเข้ามาหลายๆทางทุกด้านนะครับต้องเอาทุกด้าน
ครับครับโอ้นี่หน่องามเด้นี่
มัน
กำลังเริ่มเนาะ
แม่นครับมันเริ่มปีแรกแล้วถ้าปีนี้ถ้าได้ปุ๋ยนี่คือสิ คักอยู่
ตอนนี้ เราปลูกไผ่จังซี่แล้วนี่เรา วางตลาดบ่ครับหรือจั่งใดมีตลาดบ่หรือยังหรือหรือรอให้มันมีผลผลิตก่อน
แม่นครับแม่นผมก็คิดว่าจะตอนแรกจะขายเองก่อนโดยที่ ยังบ่ยังบ่เอาไปส่งเขาหรอกครับคิดว่าจะ ต้มหรือจะลวกจั่งซี้แล้วก็ ปอกเปลือกใส่ถุงแล้วก็ไปขายตามนี่ครับตามตลาดนัดหยังจั่งซี้ก่อน
ตอนนี้ถ้าเกิดเราขายหน่อสดเด้สิบ่ดีกว่าบ่หรือจั่งใด
หน่อสดก็ดีครับ
บ่
แต่ว่าถ้าถ้าต้มหรืออันนี้มันสิเพิ่มราคาขึ้นไปอีก
ต้มหมายถึงว่าเราต้มให้มันมันรสขมๆลงจักหน่อยหรือว่าสำเร็จเพื่อเพื่อกินเลยเพื่อบริโภคเลย
กินเลยประมาณนั้นครับ
อ๋อมันง่ายมันง่ายเนาะ
กินกับเออกับน้ำพริก
เราก็อั่นตีราคา
ก็มีทางเลือก
ตีราคาขึ้นได้
แม่นเราก็มีทางเลือกทั้งหน่อสดแล้วก็ทั้งหน่อต้ม
อ๋อครับครับ ครับผู้ใดขี้คร้านก็เอาอันแล้วๆ
แม่นครับ
ผู้ใดมันก็เอาหน่อสดไปเฮ็ดเอาเอง
แม่นครับแต่ส่วนใหญ่หน่อต้มขายดีเดะเท่าที่
อ๋อ ครับครับแม่นแม่น
ดูเขามา
ไผ่นี่ได้มาแต่ไสครับนี่
<chuckles>
ไผ่พันธุ์นี่พันธุ์นี่ได้มาแต่ไส
จริงๆแล้ว ผมไปซื้อมาจากอำนาจเจริญครับเขาขายเหง้ามา
โอ้
ซื้อมาห้าสิบเหง้า
จำสวนได้บ่สวนหยัง
ไผ่ชัยไผ่เลี้ยงไชยา จังหวัดอำนาจเจริญ
โอ้เฒ่า อ๋อเฒ่าพ่อใหญ่ไอชยานั่น
แม่น
อืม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 ผมเห็นแต่ในเฟซเล่าดอกเห็นแต่ใน
ครับ
YouTube เล่าลงเขาลงไว้นะ
ครับ
เขาเขาขายเงาเท่าใด
ห้าสิบบาทมั้งครับ
เงาหนึ่งหมายถึงว่า
<chuckles> แม่น
เป็นเงาเป็นเงาขุดออกมา
แม่น
ซ้ำใส่ถุงแล้ว
ครับแม่นบ่บ่บ่
อ๋อ
บ่ได้ชำ
บ่ได้ซ้ำเป็นจั่งใด
ขุดเหง้าขึ้นมาก็เอามาให้เราเลย
อ๋อเฮาเงามาเลยเงาสดๆมาปลูกเอง
แม่น แม่นครับ
แต่รอด
แพงบ่ห้าสิบบาท
คิดว่าบ่แพงเด้อเขาคูณให้
แม่นครับแต่ว่าเขาไปจ้างคนขุดก็สิบบาทแล้ว
โอ้ย
ประ
ขุดยากเด้อครับขุดไผ่แต่นี่โครงการปีหน้านี่คือว่าสิขยายโอ้ยสิปลูกให้มันเต็มพื้นที่นี่ในปีนี้นี่มันเต็มพื้นที่นี่บ่
ประมาณ แม่นครับ ไอ้โซนนี่อ่ะ โซนโซนนี้ไปถึงพู้นครับ ทางทางลาดยางพู้น
โอ้ฟังพูดกับแม่น
แม่นก็จะเฮ็ดเป็นโซนไผ่เนื้อที่ประมาณไร่ครึ่งนี่ครับ
บ่
จะเป็นโซนไผ่ประมาณว่ามีไผ่เกือบทุกสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ประมาณ แต่ว่าจะบ่เน้นบ่เน้นหลายนะครับ คิดว่าเฮ็ดให้ได้ตามกำลังเจ้าของ
ชนิดละหรือพันธุ์ละ
เออ พันละประมาณสักห้ากอสิบกอจั่งซี้นะเออประมาณเนี้ย
อ๋อคือให้มันหลากหลาย
แม่นครับ
อะไรเกิดขึ้นตอนนี้เห็นปลูกกระเจียวปลูกหยังทั้งพุ่นกับแม่นคือกันบ่อาชีพเสริมไหมบ่เนี่ย
หลากหลาย แม่นครับ ปีหน้า
ตัวเสริมหลัก
ปีหน้าก็พวกนี้
โอ้ยตัวเสริมอันป่า
ครับครับปีหน้าคิดว่าจะเอาจริงแล้ว
ครับ
ก็บ่แม่นปีหน้าเริ่มแต่ปีนี้แหละ
เริ่มแล้วเนาะ
ครับ
นี่แหละตอนนี้ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ต้องลงไผ่นี่เอาเป็นไผ่สร้างมูลไผ่ใส่ลำนี่สิเป็นไปได้บ่อยู่กับป่าใหม่นี่คิดว่า
ไผ่สร้างบนน่ะผมว่าโอเคนะครับ
ครับมันเป็นไผ่ใส่ลำแต่นอก็แซ่บได้ล่ะครับว่า
แต่ว่าไผ่ไสลำมันจะต้อง เราจะต้องปลูกจำนวนหลายแหน่ เพราะว่าเวลาเราขายเราขายเราต้องประมาณว่าต้องเต็มรถสิบล้อเขาถึงจะมาซื้อจั่งซี้เดะครับ
อ๋อ อืมๆๆ อย่างน้อยๆก็ยี่สิบสามสิบก้อเนาะ
แม่นเพราะฉะนั้นเราต้องรวม รวมหมู่กันขายเนาะ ประมาณ
ต้องต้องมีสวนหลายๆสวนซอยกันปลูก
แม่นครับ แต่เรามาปลูกแค่บอกว่าเอาแค่ห้ากอหกกอนี่ เราสิขายยาก
แม่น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 
บ่คือไผ่กินเดะครับ คนละอย่างกันเลย
ไผกินนี่คือกินแล้วขี้ออก
เขา
บอกกันง่ายๆ
เรา เรา เราหาขายกับผู้ใดก็ได้ไง
<laughs> แม่น
เออ แต่ว่าไผ่ไสลำนี่มันสิบ่ค่อยมีคนซื้อเราหรอก
นอกจากคนที่เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดเรือนอ่าขายเฮ็ดเรือนไม้ไผ่ขายเฮ็ดเตียงเนาะ
แม่นครับ เวลาเขาเขามาเขาก็ต้องมาเป็นรถสิบล้อจั่งซี้ครับ เขาถึงจะมา
อ๋อ
มันเป็นจั่งซี้
ครับตอนนี้ถึงปีหนึ่งแล้วเนาะนี่ถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้วครับ
แต่ว่าก็โอเคนะเพราะว่าเมืองนอเมืองหยังแล้วก็ใช้ได้แต่ว่าปีกายหันบ่ได้บำรุง
ครับ แม่น
ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติครับอันต้นยางนานี่
แม่นครับ
ผมคิดว่ามันสิแม่นอยู่เด้ออ่าว่าไผ่นี่มันล้มเพราะว่าลมพัดลมพัดล้มแต่ว่าเราปลูกอยู่กับป่ามันพยุงกันกับต้นไม้อาจจะเป็นทางรอดเนาะมันพยุงกับต้นไม้หมายถึงว่าไผ่กับต้นไม้อยู่นำกันนะ
มัน
มันอาจสิช่วยกันยืด
มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ
แสง หาแสง บ่
ข้อดีก็คือมันก็จะบ่ค่อยล้ม เมื่อลมพัดแรงแรง
คัน คันเราอยู่ในป่า
แม่นครับ
ป่าไม้จั่งซี้อ๋อ
เพราะว่ามัน มันถูกใบไม้ถูกหยังบังไว้ แต่ว่าข้อ ข้อเสียมันก็คือไผ่เนี่ยมันต้องการแดด
หมายถึงว่ามันต้องการแสง
แม่น ต้องการแสง
เอาสมมุติว่ามันขึ้นไปสูงขนาดนั้นมันก็วิดมันก็พอได้แสงที่คั่นเนาะ
<laughs>
มันต้องให้มันสูงขนาดนั้นติเอาลองมึงเนาะ
ครับผม
บ่ลองบ่ฮู้
ครับ
อ่าเพราะว่ามันเป็นการทดลองอีกอย่างหนึ่ง
พู้นทางพู้นก็กำลังเตรียมถุงดำไว้ครับ ทางพู้น
อ๋อเป็นไผ่น้อยไผ่ในถุงดำนั่น
เออ ก็คือ
หลายสายพันธุ์
เออ จะให้มันหลากหลายขึ้นครับ
อืมอืมอืม
ให้มีหลากหลายทั้งไผ่ขายลำ ไผ่หยัง ขายหน่อ ไผ่ประดับ ก็สิหามาเดะนี่
ครับแต่ว่าในสวนนี่ผมไม่เห็นเห็นแล้วมันมีไผ่เสียงไผ่สางไผ่เนาะ
ครับ
กับไผ่ไผ่หวาน
ไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุงไผ่หวานแล้วยังอยู่ก่อนหั่นน่ะไผ่หวานอันอยู่เลาะต้นนั่นน่ะ
แม่น ไผ่บงหวานบ่
ครับแม่นตอนนี้บ่แม่นไผ่บงหวานไผ่หวานก็มีแล้วตอนนี้ถ้าเกิดมาขยายสายพันธุ์เอง
บ่ ไผ่เขาเรียกว่าไผ่หวาน ไผ่หวาน
ไผ่หวานยักษ์บ่
ไผ่หวานบ้านเรานี่นะ
นั่นแหละตอนนี้ไผ่บงหวานแล้วมาใส่แถวนี้ เพราะว่าเห็นเห็นไผ่หวานอยู่รอของงัวนะอ่าเพราะว่าพอดีเลย
ครับ ครับ
การการการขยายพันธุ์ให้มัน
คือว่าสิคิดไว้สิให้มีประมาณสิบชนิดขึ้นไปเดะครับอยู่เนี่ย
อ๋อครับครับ
แต่ว่าบ่หลายนะ แต่ว่าบ่เน้นหลาย เฮ็ดตามเออกำลังเจ้าของประมาณนี้
บ่เน้นหลายเอาตามกำลัง แม่น ตอนนี้ฝากฝากความคิดให้คนที่กำลังสิสิปลูกไผ่เนี่ยเป็นจั่งใดเป็นแนวคิดจั่งใดเนี่ย
ไผ่มันต้องปลูกไว้ทุกคน เพราะว่าไผ่มันประโยชน์หลายกว่าต้นไม้เสียอีก จริงๆแล้วเป็นจั่งซั้นเดะครับพี่น้อง ไผ่มันกินก็ได้ หน่อมัน กกไม้มันบ่มีหน่อให้กิน
ประโยชน์หลากหลายว่าซั่นเถาะ
เออ
อ่าๆ
เอาลำมาใช้งาน เอามาเฮ็ดบ้าน
อาๆ
เอาไป
แม่น
สาน เฮ็ด
อ่า
เฮ็ด อ่า เฟอร์นิเจอร์ก็ได้
คล้ายๆกับว่าตอบโจทย์ปัจจัยสี่ของเรา
ถูกครับ แต่ว่ากกไม้ประโยชน์มันครอบคลุมบ่หลายปานนี้เดะ
ครับ
แล้วก็พวกใบพวกหยังมันนี่เฮ็ดปุ๋ยก็ยิ่งดีเลยไผ่
ครับนั่นแหละคือผมเคยเห็นเบิ่งคลิปของประเทศจีนเนาะเขารณรงค์ให้ปลูกไผ่เพราะฉะนั้นเราหันมาปลูกไผ่เนาะ
ครับ แล้วก็ไอ้ที่สำคัญเด้อครับ การคายออกซิเจนนี่ไผ่คายออกซิเจนสูงกว่ากกไม้อีกเดะ
ครับ
นี่แหละที่สำคัญครับเพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามองข้ามไผ่ไป
อ่าโอเค ครับ
หัน หัน หันมาดูว่า เออ ควรจะปลูกบ่ บางคนบอกว่ารากเนาะ รากมัน มัน มัน
มารบกวน
เออ ประมาณนั้น ก็ลองคิดดูครับ จะปลูกตรงโซนไหนของพื้นที่เจ้าของ
อ๋อครับผมอ่าขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับนั่นก็เป็นคุณพี่ทศพรเผ่าภูรีนะครับเจ้าของสวนเอ่ออยู่แถวหนองโดนนะครับทางไปอ่างหนองโคดนะครับผู้เพิ่นที่ปลูกป่าไว้ประมาณแปดปีนะครับปีนี้เพิ่นก็เลยได้มาลงไผ่เพื่อเป็นอ่าพืชเสริมนะครับในการสร้างรายได้ในอนาคตต่อไปนะครับเพราะว่าไผ่ทุกชนิดทุกต้นทุกลำนะครับมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับปลูกไผ่ไว้บ่เสียหลายนะครับเนาะเชิญชวนพี่น้องปลูกไผ่ในกลางป่านะครับเด้อครับขอบคุณครับที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องวสันต์ดาวเทียมครับผมกับรายการคนกับป่าครับผม